สวัสดีครับ พบกับ ผมนะครับ CoachMai Subaru Autocar Family นะครับ อันนี้ ใครที่ ติดตามนะครับ New เอ็กซ์ วี EyeSight สองพันยี่สิบสอง อันนี้รถทยอยมาลงแล้วนะครับ วันนี้รับรถ เป็น จี ที นะครับ สีดำ ใครชอบสีเข้มๆนะครับดุดันนะครับ เนี่ยครับลายเคฟล่าด้านข้างเนาะ มือจับก็จะเป็นสีเงินนะครับ ทุกรุ่นเลยด้านหลังก็จะเป็นเคฟล่าสีเข้ม ด้านข้างประตูนะครับ จี ที ก็จะเป็นเบาะ หนัง นะครับ สีดำตัดกับ สีเทา อันนี้ล้อ สิบแปด นะครับยางโยโกฮาม่านะครับ จี ที เป็นรูปใบพัด ไฟด้านหลัง ไฟท้ายสังเกต นะครับ ก็จะรมดำสปอร์ตยิ่งขึ้น อันนี้ภายในพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ เปิดมาก็จะมีไฟให้ มีเซ็นเซอร์สองจุด นะครับมี EyeSight โลโก้นะครับ ดูภายนอก สีดำนะครับ มันก็ขึ้นจริงๆเนาะ ใครที่ ชอบสีดำรักสีดำ ก็พลาดไม่ได้นะครับ สำหรับเจ้า New เอ็กซ์ วี สองพันยี่สิบสอง EyeSight นี่นะครับ เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าเนาะ ก็ดาวเพียง สามแสน สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน สองร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจก็ ติดต่อนะครับ ทักทาย สอบถามเข้ามาในทุกช่องทางได้นะครับ สวัสดีนะครับ